สวัสดีค่ะ พบกับครูเอี้ยงณท่าตอนนะคะ วันนี้เราจะมามัดย้อมผ้าโพกผมกัน ซึ่งเนื้อผ้าที่ครูเอี้ยงนำมาตัดผ้าโพกผมนี้ใช้เนื้อผ้าแมมเบิร์ดนะคะ ทุกคนคะ เดี๋ยวเราจะทำการมัดย้อม พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วอันดับแรกนะ ก็ให้เราเตรียมสีบาติกย้อมเย็น ซึ่งครูเอี้ยงได้ผสมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ใช้อยู่ด้วยกัน สามสี ก็ให้เรามัดผ้าด้วยหนังยาง แล้วนำไปซักด้วยน้ำเปล่านะคะ บิดให้หมาดแบบนี้เลย ค่ะ วันนี้เราจะใช้วิธีการแช่สีนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดเลยค่ะ ก็เตรียมสีใส่ในภาชนะ นำผ้าลงไปแช่ได้เลยค่ะ ความเข้มของสีอยู่ที่ระยะเวลาในการแช่ การแช่สีแบบนี้นะคะ จะออกมาเป็นสีล้วน ส่วนที่มัดหนังยางจะเป็นสีขาวนะคะ เช่น สีเขียวขาว สีแดงขาว และสีครามขาวเป็นต้น ค่ะ พอเราแกะลวดลายออกมาแล้ว เห็นไหมคะ สีก็จะเป็นประมาณนี้ ให้เราตากนะคะ ผึ่งให้แห้ง อย่าเพิ่งรีบนำไปซักนะคะ ทุกคนคะ เห็นไหมคะ สีสันสดใสสวยมากๆเลยค่ะ ค่ะ พอผ้าแห้งแล้วนะคะ ก็ให้เรานำไปซักด้วยน้ำเปล่า ซักให้สะอาดนะคะ ซักจนมั่นใจว่าสีไม่ตกแค่นี้เองค่ะ บิดให้หมาดๆนะคะ แล้วก็นำไปตากให้แห้งอีกครั้งหนึ่ง แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จแล้ว ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ ค่ะ สำหรับมือใหม่นะคะ ครูเอี้ยงก็อยากจะแนะนำให้ใช้วิธีการแช่สีนะคะ เพราะว่าจะง่าย ดูสิคะ นี่คือผลงานการมัดย้อมผ้าโพกผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาใส่ดูนะคะว่าจะสวยหรือเปล่า ว้าว ทุกคนค่ะ นี่เลยค่ะ สวยมากๆเลย โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะเห็นนะคะว่าการย้อมเย็นด้วยสีเคมีบาติก เป็นวิธีที่ง่ายมากๆเลยค่ะ ใครๆก็ทำได้ อย่าลืมนะ ฝากกดไลค์ กดติดตามด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากครูเอี้ยงณท่าตอน ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย